สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของฝาถังน้ำมันกันสักนิดหนึ่งนะครับที่เป็นรถส่งผู้ชาย นะครับถ้าหากว่าเราไปซื้อของใหม่มานะครับซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันกับของแท้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีน้ำหนักแล้วก็การใช้งานรวมถึงอายุการใช้งานด้วยแต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ ฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นของเกรดท้องตลาดนะครับย้ำว่าเป็นของเกรดท้องตลาดมันจะมีปัญหา นะครับในเรื่องของ อ่าขั้นตอนการใส่สักนิดหนึ่งนะครับและความแตกต่างนะครับอ่าทีนี้นะครับเราจะให้ทุกท่านได้ดูถึงความแตกต่างนะครับระหว่าง ของแท้กับของเกรดท้องตลาดนะครับของแท้กับเกรดของท้องตลาดนะครับอ่าตรงนี้อาจจะเปิดเหมือนกันอาจจะเปิดเหมือนกันนะ อ่า ปลดล็อกนะครับเหมือนกันนะครับแต่เรามาดูข้างในกัน ข้างในถ้าหากว่าเราดูดีๆนะครับ มันต่างกันไหม ต่างกันไหม นะครับ อ่าเนี่ยตรงนี้ดูสันตรงนี้นะครับ สันตรงนี้นะครับเป็นสันนำศูนย์หรือว่าเดือยนำศูนย์นะครับเดือยนำศูนย์ มันจะไปลงที่ตรงนี้ของถังน้ำมันนะครับเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งล็อก อ่ามันก็จะเป็นหลุมล็อกให้อยู่อ่าไม่กล้าเอาโทรศัพท์เข้าไปใกล้นะเพราะว่าใกล้ถังน้ำมัน นะขออภัยด้วยนะมันจะมีตำแหน่งล็อกแต่ของเกรดท้องตลาดมันไม่มีเดือยล็อกนะ ไม่มีเดือยล็อกตำแหน่งนะครับไม่มีเดือยล็อกตำแหน่งนะ ทีนี้นะครับ อ่า พูดถึงการใช้งานต่างๆนะครับพูดถึงการใช้งานต่างๆเนี่ย นะครับ มันก็จะเกิดปัญหาในขั้นตอนของการใส่นะครับโดยปกติเนี่ยเวลาที่เราใส่ฝาถังเนาะเดี๋ยวซูมเข้าไปดีกว่า โดยปกติเวลาที่เราใส่ฝาถังนะครับ อ่าถ้าเป็นของแท้เนาะอันนี้ของแท้ อ่าส่วนมากของแท้เนี่ย เนี่ยมันจะลงล็อกเห็นไหม ลงล็อกนะครับแล้วก็เวลาเราอ่าจะทำการล็อกฝาถัง เราก็ต้องกดลงกดลงแล้วก็บีบล็อกแบบนี้เห็นไหม อ่าทีนี้ อ่าถ้าเป็นของท้องตลาด ถ้าเป็นของท้องตลาดนะ ก็ใส่เหมือนกันแหละนะแต่ว่ามันไม่มีมันไม่มีอ่าตัวนำศูนย์นะ เวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะแข็งเราจะกดลง อ่ากดลงเนี่ยมันกดยากนะครับมันจะกดยากมันจะแข็งมากๆเลยสปริงตัวนี้นะสปริงตัวนี้ สปริงตัวนี้ เนี่ย สปริงตัวนี้ที่เรากดเนี่ยไอ้ยางดำๆข้างในมันจะมีสปริงอยู่ อ่ะอ่าตรงนี้มันจะกดยาก เวลาที่เรา นะครับ ประกอบเนี่ยนะครับหรือว่าใส่ฝาถังเข้าไป นะครับเราต้องออกแรงเยอะๆเลย พอออกแรงเยอะกุญแจเวลาเรากดเนี่ยกดลงไปกุญแจมันจะบิดมาเอง บิดมาเองบิดมาจนอยู่ในตำแหน่งขวางนะ บิดมาจนอยู่ในตำแหน่งขวางเราถึงจะดึงลูกกุญแจออกได้นะอ่า เนี่ยมันขยับมานิดนึง ใส่ยากนะ มันไม่ยอมลงครับ เนี่ย กดลงไปเรื่อยๆกุญแจมันก็จะบิดมาอยู่ในตำแหน่งขวาง เราถึงจะดึงลูกกุญแจออกได้อันนี้ยังยังลงไม่สุดนะ เนี่ยไม่งั้นเอาลูกกุญแจออกไม่ได้นะครับออกต้องออกแรงเยอะมากๆเลย นะครับอันนี้ฝากไว้สำหรับใครที่จะใช้ชุดกุญแจ ที่เป็นเกรดท้องตลาดนะครับแต่ก็ยังว่าแหละ ของแท้นะครับของแท้เราก็สู้ราคาไม่ไหวเพราะว่าของแท้มันมาทั้งชุดเนี่ย หลักพันอ่ะตัวนี้มันแค่หลักร้อยนะครับมันก็คนละเรื่องกัน นะครับทุกท่านอันนี้ให้เข้าใจตามนี้เวลาเปิดเปิดตามปกติใช้กุญแจเปิด นะครับ เวลา ประกอบนี่สิ ต้องออกแรงกดเยอะเลยเนี่ย มันถึงจะดีดมานะครับออกแรงเยอะๆมันดีดมาขวางแล้วเราถึงจะเอากุญแจออกได้นะครับอ่ะก็ฝากไว้ ทีนี้นะครับ พูดถึง ฝาถังแล้วเรามาพูดถึงเรื่องของกุญแจกันบ้าง กุญแจตรงนี้ อ่าไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่า กุญแจตรงนี้ อ่าเราก็มองไม่เห็นว่ามันสะท้อนแสงไหมมันย้อนแสง อ่ะ กุญแจตรงนี้นะครับเวลาที่เรา เปิดสวิตช์กุญแจโดยปกติมันจะอยู่ตำแหน่งตั้งแบบนี้โดยปกติมันจะอยู่ตำแหน่งตั้งแบบนี้ปิดอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ล็อกคออยู่ตำแหน่งเอียงแบบนี้แต่อันนี้มันไม่ใช่นะ อันนี้ อันนี้ตำแหน่งอันนี้ off ธรรมดานะอันนี้ตำแหน่ง on นี้ตำแหน่ง on อ่าไอ off นะ อ่าล็อกคอ ล็อกคออ่า เนี่ยล็อกคออยู่ตำแหน่งไอ้นี้ นะครับมันก็จะไม่ปกติสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ มองไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันมันย้อนแสงนะครับทุกท่านนะก็จะประมาณนี้ครับ